เราจะใช้ช่วงเวลาไม่กี่นาทีจากนี้ไป เพื่อสื่อสาร กับกระจกเงาแห่งจักรวาล เพื่อให้เราได้เข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ชำระล้างความมืด เงามืดที่ปกคลุม ครอบงำชีวิตของเรา ขอให้อยู่ในท่าที่สบายๆ รู้สึกผ่อนคลายมากที่สุด คุณตระหนักรู้หรือไม่ ว่าโรคภัยไข้เจ็บ ชะตาชีวิต ปัญหาเรื่องราวต่างๆ มันมีรากเหง้าของมัน มันมีที่มาของการเกิดขึ้นทั้งหมด เอาละ เมื่อคุณพร้อมแล้ว เราจะพาเข้าไป สืบเสาะค้นหา ถึงต้นตอเหล่านั้น จงปล่อยวางอัตตาอีโก้ ปล่อยวางตัวตนทั้งหมด ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความคิด ไม่มีการตัดสินใดๆ คงไว้เพียงความรู้สึกรักและเมตตาต่อตัวเอง ขอให้หลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกสบายๆ หายใจเข้า และออกอย่างผ่อนคลาย คุณรู้สึกปลอดภัย คุณรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย ขอให้คุณจินตนาการ ว่าคุณกำลังนั่งอยู่ ในห้องที่มีกระจกบานใหญ่ ห้องทั้งห้อง ถูกสร้างขึ้นด้วยกระจก ที่ใส สว่าง เมื่อคุณมองไปที่กระจกด้านหน้า คุณจะเห็นใครบางคน นั่งมองคุณอยู่ และนั่นก็คือตัวคุณเอง มองลงไปในสายตาของเขาด้วยความรู้สึกรัก ด้วยความรู้สึกคิดถึง ด้วยความรู้สึก คุณไม่เคยเจอเขามานาน คุณห่างไกลเขามานานแสนนาน ถามคนในกระจกดูสิว่า เขาสบายดีไหม เขาเจ็บป่วยอะไร เขาได้แบกความทุกข์ ความเศร้า ความเจ็บปวด ความกลัวอะไรไว้ มองดูเขา สื่อสารกับเขา สัมผัสความรู้สึกของเขา สัมผัสเข้าไปในหัวใจ ร่างกาย ทุก DNA ของเขา ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาได้แบกความกลัว ความทุกข์ทรมานนั้นไว้ บอกให้เขา ปลดปล่อยมันไปได้ไหม ปล่อยความทุกข์ ความกลัว ความเจ็บปวดนั้นไปได้ไหม ถามเขา ปล่อยมันไปได้ไหม บอกคนในกระจกว่า ความรู้สึกเหล่านั้น มันเป็นเพียงแค่ความคิด และความรู้สึกที่มันไม่มีอยู่จริง จงปลดปล่อยมันออกไป อนุญาตที่จะให้มันไหลออกไป อนุญาตที่จะละทิ้งความทรงจำความเชื่อความคิดเหล่านั้นออกไป แล้วมองดูคนในกระจก ด้วยความรู้สึกรัก และเมตตา เมื่อรู้สึกว่าเขาได้ปลดปล่อยออกไปแล้ว และตั้งใจมองดูคนในกระจกอีกครั้งหนึ่ง สำรวจร่างกายของเขา เขาเจ็บป่วยตรงไหน อวัยวะส่วนใด ที่ได้รับความทุกข์ทรมานความเจ็บป่วย ร่างกายที่รักของฉัน ฉันขอโทษ ที่ฉันไม่ได้ดูแลเธออย่างดีที่สุด ฉันขอโทษ ที่ฉันละเลย หลงลืม และทอดทิ้งเธอ ฉันสัญญาว่าจากนี้ไป ฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุด ฉันจะกินอาหารที่ดีเพื่อเธอ ฉันจะให้เวลากับการออกกำลังกายเพื่อเธอ ฉันขอโทษนะตัวฉันเอง ให้อภัยฉัน ในวันที่ฉันอ่อนแอ โปรดให้อภัยฉัน ทุกการตัดสินใจที่ผิดพลาดของฉันในอดีต ฉันขอโทษ ที่ฉันใช้ชีวิตอย่างผู้ไม่รู้มาโดยตลอด ฉันขอโทษ กับความโง่เขลาเบาปัญญา ถือตัว อวดดี อัตตาของฉันที่มากจนเกินไป ได้โปรดให้อภัยฉัน ฉันรักเธอนะ ตัวฉันเอง ฉันรักเธอที่สุด ฉันขอบคุณร่างกายของฉัน ขอบคุณอวัยวะทุกส่วน ที่แม้จะไม่สมบูรณ์แข็งแรงของฉัน ขอบคุณหัวใจของฉัน ที่ไม่เคยหยุดเต้น ตั้งแต่วินาทีแรก ที่ฉันมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ นับจากนี้ไป ฉันจะยอมรับ ว่าฉันเก่งที่สุด ฉันมีคุณค่าที่สุด ฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเปิดรับสิ่งที่สวยงาม สิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่จักรวาลมอบให้กับฉัน ฉันเชื่อว่าฉันเก่งที่สุด สมบูรณ์แบบที่สุด ฉันรู้ว่าฉันมีค่าคู่ควรที่สุด และฉันอนุญาตให้ตัวเอง มีคุณค่ากับทุกสิ่ง สมควรได้รับทุกอย่าง ฉันเปิดโอกาสให้ตัวเอง เปิดประตูมิติคุณค่าของตัวฉันเอง ฉันเปิดรับ เพราะว่าฉันสมควรที่จะได้รับ ฉันขอบคุณเธอนะตัวฉันเอง ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ ที่รัก คือตัวของฉันเอง